ก็สวัสดีครับ อยู่กับ Toon InnoSenTz นะฮะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องหน้าที่ของหรีดวาล์วเนาะ พอดีมีโอกาสได้สั่ง หรีด 125A นะครับหรีด V-Froce 3 จาก Lazada นะครับ เนี่ยเจ้าตัวเนี้ย นะ 10A 20A ไม่รู้ แต่ราคาไม่ถึงพัน แล้วผมก็เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลจูนคาบูเนาะคาบูโต ได้ยินเสียงดังตุ้ม เฮ้ย ชิบหายแล้วอะไรเนี่ย เบิ้ลรถมาไม่เคยได้ยินเสียงนี้ ถึงมันพังมันก็ดังแงบ ดังแครกครอกครอกนะมันยังไม่เคยมีอาการหรีดแตกที่ผม นะครับ ตัวหรีด V-Froce เจ้ากรรม แตกนะครับนี่เห็นโครงไหม โครงเขาแตกไปเลย นะครับ นี่ คอนเทนต์หลักจริงๆ คือหน้าที่ของหรีดวาล์วนะครับ วันนี้ก็ มีความเจ็บใจอย่างยิ่ง ไม่น่าไว้ใจของถูก นี่คือใบหลีดของเขา ใบหลีดเขาก็จะเป็นตัวคาร์บอนแท้นะเดี๋ยวฟังเสียงตอนผมบีบให้ดู จะมาบีบข้างๆกล้องเลยนะฮะ โอ้ย บีบไม่ขาด นะ จริงๆ ใบมันก็ไม่ใช่ใบขี้ๆนะครับ ไม่ใช่ใบเรซินแบบที่เขามาหลอกขายกันนะฮะ นี่คือใบคาร์บอน prepreg นะครับ การดีดตัวการคงรูปมันจะดีกว่าตัวเรซินค่อนข้างจะมากนะ ฟังเสียงก็รู้แล้ว โยนลงพื้น กองแกงกองแกง ถ้าเป็นงานเรซินนี้จะโยนลงพื้นดังแปะ <laughs> แต่นี่มันจะมี ความแข็งนะ ความแข็งแรง แต่ก็ เดือนกาก ผลสุดท้ายก็ระเบิดนะครับ ดีนะครับว่าเศษพวกนี้ มันไปกองอยู่หน้าเนี่ยกองอยู่หน้าเนี่ย ไม่ได้ลงไปในเครื่อง หน้าที่ของหรีดวาล์วนะฮะ หรีดวาล์วมีหน้าที่ประจุ ID ให้กับเครื่องยนต์2จังหวะนะครับนะเราจะเห็นภาพว่า มันจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ หน้าที่หลักของมันก็คือมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เมื่อจังหวะดูดของรถ2จังหวะ ชึบมันจะมีแรงดันลบในนี้ สุญญากาศเนาะ สุญญากาศนี้เกิดขึ้นตอน ไหน คิดก่อน ตอนลูกสูบขึ้นเนาะ ลูกสูบขึ้น เกิดสุญญากาศลบในนี้ แล้วก็เกิดแรงอัดที่ฝาสูบเป็นจังหวะอัดแล้วก็เป็นจังหวะดูดในเวลาเดียวกัน นะครับ แรงสุญญากาศในนี้จะทำให้ ใบหลีดเปิดนี่คือใบหลีดนะ ใบหลีดเปิด ปึ๊บ ID จะถูกดูดจากคาบูเข้ามาฟืบ พอจุดระเบิดเรียบร้อยลูกสูบกำลังลง พอลูกสูบลงนะครับ ในห้องแคงเนี่ยจะเกิดแรงสุญญากาศบวกก็คือมีแรงดันภายในนี้ นะครับตัวโครงผมตัวนี้ มันไม่สามารถทนแรงดันนั้นได้ มันก็เลยเกิดการบีบตัวแล้วก็แตก นะครับ อาจจะเป็นด้วยสรีระของหลีดด้วย ก็เพราะว่าผมไม่ได้เปิดแข้งช่วยให้ใบหลีดมัน ช่วยใบหลีดมันเปิดขึ้นได้เยอะกว่าเดิมนะฮะมันจะติดตรงนี้อยู่ของ V-Froce เนาะ อ่ะ เมื่อเกิดสุญญากาศบวกในนี้แรงดันบวก มันจะเข้ามาปะทะกับหน้าหลีดซึ่งก็คือ เจ้าตัวหลีดนี่จะไม่ให้แรงดัน ออกไปทางคาบูนะครับมันจะลมปะทะเข้ามาปุ๊บมันจะปิดแน่นเลยปุ๊บ แต่นี่ดูตัวนี้นะใบหลีดมีความเสียหายนะครับน่าจะน้องหนูกัด <coughs> ตัวนี้ถ้าเอาไปติดตั้งในรถ จะจูนยากมากๆเลยเพราะว่า แรงดันมันรั่ว นะครับมันจะมีแรงดันย้อนกลับไปทางคาบูฟึบ นะมันจะเกิดอาการแบบ กินไม่เข้าคายไม่ออกจูนยากรถไม่มีแรงแซงเวฟไม่ได้นะครับเวฟส่งเชง มาแรงเหลือเกินช่วงนี้โอเค นี่คือหน้าที่หลักๆของ ตัวหลีดนะฮะ แล้วถามว่าเขา modify กันยังไงบางคนเขาจะ ง่ายๆก็คือเขาจะตัดสันนี่ออกนะครับแล้วทำเป็นแผ่นเดียวให้ ID เข้าเยอะที่สุด <coughs> เร็วที่สุดแล้วก็มีการขวางของ ID ให้น้อยที่สุดบางคนเหลาเสานี่ออกไปบางคน เจียให้มันแหลมเจียให้มันมนนะฮะแล้วแต่สำนัก ถัดมานะฮะ แป้นหลีด แป้นหลีดก็มีหน้าที่ ซีลอากาศไม่ให้มันรั่วแล้วก็ต่อกับคาบูนะครับที่ต่อกับแป้นหลีดก็คือตัวนี้ เขาเรียกว่าปอด ID เนาะ มันจะมีติดรถในรถที่คาบูโตๆนะครับเราจะไม่เห็น ระบบปอด ID ในรถโนวาหรือรถ RC สักเท่าไหร่เพราะว่าคาบูเล็กเวลาปิดคันเร่งหมดมันกินทันอยู่แล้ว แต่เจ้าพวกนี้ต่ำๆนะครับคาบู28มิลลิเมตรไอ้ยา <laughs> 28 มิลเวลาเราเปิดคันเร่งปุ๊บ แรงดูดอากาศในนี้ยังน้อยเนาะ แล้วก็ปากทางเดินเปิดหมด เมื่อแรงดูดอากาศน้อยนะครับแรงดัน ID มันก็น้อยตาม คาบูเลยไม่สามารถดึงน้ำมันจากถ้วยดึง ID จากถ้วยขึ้นมา จ่ายน้ำมันไปยังเสื้อสูบได้หมดนะฮะ เรียกว่าจ่ายได้ไม่เต็มประสิทธิภาพตัวกล่อง ID นี้มันจะกับ ปอด ID นี้มันจะกักเก็บนะครับ ID เนี่ยเมื่อกี้ก็คือน้ำมันไหลออกมาเลย นะครับ ของผมน่าจะจูนเฟ้อไปกำลังจูนอยู่เลยระเบิดตุ้ม <laughs> มันจะดึง ID จากในนี้เข้าไป จุดระเบิด นี่คือหน้าที่หลักๆของชุดหลีดนะฮะ นะ ก็ สาระวันนี้แค่นี้ครับ เจ็บใจอย่างยิ่ง โอ้โห ไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับอย่าไว้ใจของถูกนะครับถูกและดีไม่มีจริงนะครับ ฝากกันไว้ด้วย คาบูนี่ก็ถูกเหมือนกันนะจริงๆ1,000 กว่าบาทแต่ว่ามันก็ค่อนข้างดีเลยโอเค นะครับ ของใหม่มือหนึ่งบางร้านไม่ถึงพันนะฮะ จูนง่าย จูนง่ายจริงๆ แต่มาดูของแท้กันดีกว่าแอบขายของหน่อย ใครจะเอาไปปูยี่ปูยำนะครับ ลูกนี้เปิดราคาที่ 3,000 บาทนะครับเนี่ย เป็นของแท้ติดรถ KTM 250 SX นะครับ ตัววิบากเป็นเจ็ตไฟฟ้านะ เจ็ตนี้ ต่อ 2 สายบวกลบรู้สึกว่า ถ้าจิ้มแบตใส่มันก็น่าจะทำงานเลย มันน่าจะยกทันที โอเค สวยๆนะครับ ลูกนี้ นะลูกชัก อึ๊บนี่ สวยๆ คลิปนี้หลักๆแอบขายของนี่เอง กลับบ้าน บ๊ายบายครับบ๊ายบาย